สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเพาะ ต้นไก่ฟ้าพญาลอนะครับ ตอนนี้นะฮะผมเตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับ นี่คือเม็ดไก่ เมล็ดไก่ฟ้าพญาลอนะครับ ผมแช่น้ำไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ เก็บไว้ในทิชชู่นะฮะเมื่อคืนนี้ทั้งคืนนะครับ ตอนเช้ามานะฮะตอนนี้คือเราเตรียมดินพร้อมแล้วนะครับ ไม่ใช่ดินนะครับจะเป็นขุยมะพร้าวนะครับ ข้างล่างเนี่ยใส่เป็นกากมะพร้าวนะฮะแล้วก็ขุยมะพร้าวใส่เข้าไปแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ถาดเนี่ยจะมีทั้งหมด60หลุม เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปหลุมหนึ่งเนี่ยประมาณ2หรือว่า3เม็ดนะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ อย่างน้อยๆก็ประมาณ21วันนะฮะมันถึงจะ เริ่มเห็นเป็นต้นนะฮะอย่างกระถาง2กระถางเนี่ยนะฮะได้10กว่าวันนะฮะเพิ่งจะมีต้นขึ้นมาเล็กๆนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมเพาะอยู่ประมาณ70กว่าเมล็ดนะครับออกมาประมาณ10ต้นนะครับตรงนี้ประมาณ20กว่าเมล็ดนะออกมาประมาณ 2-3 ต้นนะต้นยังเล็กอยู่เลยนะครับแต่ตรงนี้เราจะมาเพาะอีกประมาณ60หลุมนะฮะ60ถาดนะฮะ60หลุมนะฮะ1ถาด60หลุม เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะครับว่าจะขึ้นสักกี่ต้นนะครับ วิธีการทำก็คือนะฮะ เอากากมะพร้าวใส่เข้าไปขุยมะพร้าวใส่เข้าไปรดน้ำให้ชุ่มนะฮะแล้วก็เอาเม็ด นี้ใส่เข้าไปนะครับ แต่ผมไม่ใส่เข้าไปเนี่ยคือ หลุมหนึ่งก็คือใส่2เม็ดนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วเราก็จะเอา ไว้อันนี้กบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เอาขุยมะพร้าวกบไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำวันละครั้งนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ประมาณสัก21วันนะครับเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าได้ผลหรือเปล่านะครับ นะเมื่อเราใส่เมล็ดลงไปเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาขุยมะพร้าวนะฮะใส่นะฮะโปะหน้าไปนิดนึงนะครับ โปะหน้าไปนิดนึง โปะหน้าเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ หลังจากที่เราเอา ขุยมะพร้าวกบไปแล้วนะฮะเราก็จะรดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ รดน้ำเสร็จหลังจากนั้นเราก็รออย่างเดียวนะครับร้องเพลงรออย่างเดียวนะครับ ประมาณอย่างน้อยๆก็21วันนะครับ ถ้าประมาณ15วันก็จะโผล่มานิดเดียวนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ นะฮะทั้งหมด60หลุมนะครับ บางหลุมมี2เมล็ดบางหลุมก็มี3เมล็ดนะครับ เราเพาะวันที่1ตุลาคมนะ2564นะครับ แล้วเรามาตามดูกันนะครับว่ากี่วันนะฮะถึงจะงอกออกมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเพาะวันที่15กันยานะครับเนี่ยนะฮะต้นออกมาเล็กๆนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับวันที่17กันยานะฮะมีออกมาประมาณ 7-8 ต้นนะเมื่อวานนับดูนะครับต้นเล็กๆนะฮะเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยนะเล็กมากนะครับ นี่นะฮะ นี่เป็นต้นไก่ฟ้าพญาลอนะครับเราเพาะเมื่อวันที่17เดือนกันยายนนะครับ เพาะประมาณ20กว่าต้นนะครับปรากฏว่าออกมาเนี่ยเกือบ 100% นะครับ ตรงนี้ใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ใช้ขุยมะพร้าวนะครับเนี่ยนะพวกนี้นี่คือผลงานนะครับ เนี่ยนะฮะไก่ฟ้าพญาลอนะฮะ ส่วนกระบะนี้นะครับเพาะวันที่15นะฮะ15กันยานะฮะก่อนกระถางนี้2วันนะครับ ตรงนี้ใช้ดินนะฮะดินผสม กากมะพร้าวนะครับ เพาะลงไปประมาณ70กว่าต้นนะครับปรากฏว่าออกมาประมาณ 3-4 ต้นนะครับ กระบะนี้คือเราเพาะเมื่อวันที่1นะฮะ1ตุลาคมนะฮะ2564นะครับ มันจะมีเมล็ดทั้งหมดประมาณ 120 นะฮะถึง 130 นะครับ ตอนนี้นะที่ผมนับดูแล้วนะครับ ถาดนี้จะมี 60 หลุมนะครับ ออกมาประมาณ 58 หลุมนะครับ มีอยู่ 2 หลุมนะมีหลุมนี้นะกับหลุมนี้นะที่ไม่ออกนะครับ หลุมอื่นออกหมดนะครับ จะมีทั้ง 1 ต้น 2 ต้น 3 ต้นนะครับ ผมนับรวมกันแล้วได้ประมาณ 105 ต้นนะครับ นั่นก็คือแสดงว่าถ้าเราจะเพาะไก่ฟ้าพญาลอนะครับ เราต้องใช้เป็นขุยมะพร้าวนะถึงจะได้ผลนะครับ ตรงนี้นะฮะได้ผล น่าจะเกือบ 100% นะครับ เดี๋ยวต้องรออีกสัก ระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เอาลงใส่ถุงดำนะครับ แล้วก็เพาะในถุงดำอีกสักพักจนโตแล้วก็ค่อยเอาลงดินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ